มาแล้วนะคะ เลขเด็ดเลขมหามงคลจากหลวงปู่ศิลา เลขธูปสามตัวตรงๆ ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากในงวดที่ผ่านมาเลขได้เข้าสามตัวตรงๆ สอง สอง เจ็ด พร้อมแล้วไปดูเลขธูปจากหลวงปู่ศิลากันได้เลยค่ะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นัตถิเมสรณังคัจฉา
พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิตา นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธเสนทิติโน นะโมโอมาตยารัตตัสสะรัตนัตยสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมการะปภาเวนะวิกัจจตุอุปัตตวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการาสเต เจนะวิธิมิโหมิเตชะวา
อะเสวนาจะปาลานัง
ปัณฑิตานันจะเสวนา ปุ
ยกมือครับ
จาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปาติโรปาเดสวาโสจาปุเปจะกตปุญญาตา อาตาสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง บาหุสัจจันจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิโตปทานังพุทธทานัสสะสังฆโห อานากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยัญจายาตกานันจะสังฆโห อานาวาจานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโห อาปามาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง การโวจานิวาโตจาสันตุติจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาสมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมชากัจจาเอตัมมังคลมุตตมัง
ตาโปจะพรหมจริยัญจา
อริยสัจจานาทัสนัง เนปานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนะกัมปติ อาโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตานิสานิกตวานาสัพพะธัมมปราชิตา สัมมาตาโสติงกัจจันติตันเตสัมมังคลมุตตมันติ
ที่นางปุรานังนวังนาทิสัมภวัง
เอรัตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาวิจาวิรุณิชันดา เนพันติทีรายคายัมปฏิโป อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
เมตัญจะสัพพโลกัสมิง
อานาสัมภาวะเยอปริมาณัง พุทธังอโตจะกิริยัญจาอาสัมภาทังอเวรังอสัมปตัง เอทัญจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิกตมิโต เอตังสติงอติเตยาพระมเมตังวิหารังอิตามาหุ เยทิจานุปคัมมาสิรวาตัสเนนะสัมปโน กาเมสุวินยเกทังนาหิจตุกัปปัสสยังปุนเรติติ
อัปปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริงสปานิ อาหิวิจิกาสัตตปะหิอุณานาภิสระโกโมสิกา กาตาเมรักขกตาเมปริตา ปาติกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
อัตถิโลเกสีลคุโน
สัจจังโสจยานุทยานเตนะสัจเจนะกหามิสัจจกิริยามนุตตรัง อาวจิตวาธัมมปาลังสริตวาอุปเกทิเน สัจจปาลามวัสสายาสัจจกิริยามกาสหัง สันติปะคาปัตตนาสันติปาทาอวัญจนา มาตาปิตาจนิกันตาจาตเวนะปฏิกมา สหสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิกิ วาเทสิโสราสากริสานิอุตกังปัตตวายถาสิกิ สัจเจนะเมสโมนาติเอสะเมสัจจปารมีติ
ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา
โยจามนาโกสกุณาสสะโต ปารา กาโมตุสุปินาหกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจาม นาโปสกุณาสสะโต ปาภะคะโหตุสุปินังอคันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณาสสะโต ปาภะคะโหตุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ทุกขปตาจนิทุกขา พยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจามิ สัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทานันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาวิรตาหุนตุ กัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารัหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอักาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยป อาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ บาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมขลังปุริตโกรสเสนมาลังทานาภิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสัพพลาติงโกลัมปนา รมะกมะธรรมทัตยขังขันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราคิริงขจวาลังอติมัตตภูตังทาวากิจักขมัสเนวสุตานุนันตังเมตังกุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตคาธรรมติหาตสุตานุนันตังเทวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังเยติปิสังฆธรรมโสจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกาธมุตาลังอิวตาปินิยาจิตจายตุตวจนังจนะกายมาเทสันเตนะโสภวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอันโตภนันทพุจกังวิพุตังมเหติงโพเตระเทระพุจเกนะ มาทยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สำหรับเลขธูปจากหลวงปู่ศิลา เลขสามตัวตรงๆ คือหนึ่งแปดเก้า สามารถจับคู่เล่นเลขสองตัวตรงๆ ได้หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และแปดเก้า เลขสามตัวสามารถสลับเลขเล่นได้เลยนะคะ ได้หนึ่งแปดเก้า แปดเก้าหนึ่ง หรือเก้าหนึ่งแปด สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ